สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวที่พักนะครับ นั่นก็คือป่าตองเบย์ฮิลล์ที่พักสวยราคาดีต้องบอกต่อนะครับ โดยการที่มาเที่ยว Phuket ครั้งนี้นะครับ ผมได้พิจารณาโรงแรมหลายแห่งด้วยกันนะครับ แต่หนึ่งในตัวเลือกตอนนี้ก็คือป่าตองเบย์ฮิลล์ ซึ่งในวันที่ผมเข้าไปทำการพักนะครับ ผมได้ทำการ walk in เข้าไป ค่าพักอยู่ที่คืนละ 900 บาท พักได้ 2 คนรวมอาหารเช้านะครับ ตอนนี้ผมก็มาถ่ายเก็บบรรยากาศหน้าโรงแรมนะครับ ตรงป้ายป่าตองเบย์ฮิลล์ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณตึกที่เราทำการเช็คอินนะครับ อันนี้เป็น front เช็คอินนะครับ หลังจากที่เราทำการเช็คอินเสร็จแล้วนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ พาเราขึ้นไปยังที่พักนะครับ ทางโรงแรมก็จะมีรถรับส่งเรานะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ เราได้พักที่ห้อง G111 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนหน้าห้องนะครับ เดินเข้ามานะครับ ห้องน้ำจะอยู่ซ้ายมือเรานะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ ถัดมาก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็จะมีตู้เสื้อผ้า ตู้กระจก และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบก็คือบริเวณเตียงนอนนะครับ จะมีปลั๊กให้เสียบเยอะมาก ผมว่าสะดวกมากเลยครับ แล้วถัดมาก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ จะมีโต๊ะ มีทีวี มีโซฟานะครับ มีไมโครเวฟ มีตู้เย็น มีซิงค์ไว้ล้างจานนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านนอกกันนะครับ ห้องพักวันนี้นะครับ ผมจองแบบ Sea View and Access Swimming Pool นะครับ เราจะสามารถมองเห็นวิวทะเลจากไกลๆได้นะครับ แล้วเดินออกมาก็สามารถลงมาว่ายน้ำได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านล่างโรงแรมนะครับ ใกล้ๆกับจุดจอดรถนะครับ ในวันที่ผมไปพักนะครับ จะเป็นวันอาทิตย์นะครับ เหมือนทางโรงแรมเขาจะมีกิจกรรม ที่สระว่ายน้ำส่วนรวมนะครับ ค่อนข้างครึกครื้นมากครับ และตอนนี้ผมก็มาถ่ายเก็บบรรยากาศยามเช้านะครับ ในตอนที่ผมจะไปทานอาหารนะครับ สระน้ำน่าเล่นมากนะครับ เอาละครับ ต่อไปก็จะเป็นโซนห้องอาหารนะครับ ห้องอาหารของโรงแรมนะครับ จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ไลน์นะครับ อาหารค่อนข้างหลากหลาย รสชาติดีนะครับ อ้อ ผมลืมบอกไปนะครับ สำหรับคนที่มาพักถ้าไม่ต้องการทานอาหารเช้านะครับ จะอยู่ที่คืนละ 700 บาท แต่ถ้าทานอาหารเช้าด้วยจะอยู่ที่คืนละ 900 นะครับ ซึ่งใครที่มาเที่ยว Phuket แล้วมาเที่ยวหาดป่าตองนะครับ อย่าลืมลองมาแวะพักดูที่ป่าตองเบย์ฮิลล์นะครับ สวัสดีครับ